สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนชาว YouTube นะครับ มาพบกันกับโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับ โปรแกรมวันนี้ก็มาเล่นอกกลางตอนเย็นนะครับเราจะเล่นอกกลางให้โดนเล่นยังไง นี่ จุดเกาะต้นของอกกลางอยู่นี่ จุดเกาะปลายอยู่ที่ศอก เราก็ต้องวาดศอกเข้ามา หาจุดเกาะต้นมากที่สุด มันก็จะโดนอกกลางนะครับ อยากหน้าอกกว้างหน้าอกขยายก็ต้องเล่นอกกลางนะครับ อกกลางก็จะเป็นยังไงก็เป็นร่องกลางแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เล่นอกกลางเราก็ไม่ต้องไปแอนอกเหมือนกับอกบนนะ ล็อกสะบักหลัง ล็อกสะบักหลังนะ หลังไม่ค่อมหลังไม่งอนะ กดไหล่ลง แล้วก็แอนอก แต่ก็ไม่แอนอกเยอะเหมือนกับอกบนนะครับ เวลามือจับก็จะจับพอดีกับ อกกลางเลยนะครับ นี่จับพอดี กับอกกลางเลยนะครับ จังหวะเตรียมให้เราล็อกหน้าท้อง หายใจเข้า จังหวะดัน ให้เราใช้หลังใช้ศอกดัน แล้วก็หายใจออก บีบแล้วก็เค้นไว้นะครับ โฟกัสไปที่อกกลาง แล้วก็ต้านไว้ประมาณ5วิ บีบแล้วก็เค้นนะครับ จะโดนอกกลางมากๆ จุดเกาะปลายเข้าหาจุดเกาะต้นมากที่สุดจะโดนอกกลางนะครับ โอเค ประมาณนี้เพื่อนๆ ลองไปใช้ดูนะครับ